แรมไปก่อน ฉันก็มือป๊อกไม่แพ้กัน ไป นี่แน่ เธอหน้าผมจะชนะนะ ตีเจ้าไลโคตัวนี้ อุ๊เข้าไป กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะครับ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Poliwrath นะครับ หรือว่าน้องเนียวโรบอง อี เอ็กซ์ นั่นเอง น้องเป็นโปเกมอนร่าง สาม นะครับ เลือด หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าต่อสู้นะครับ ใช้ สาม จี้นะฮะจะตีได้ หนึ่งร้อย เนาะแล้วก็มีความสามารถก็คือถ้าน้องมีจี้น้ำอยู่ในตัวด้วยนะฮะท่านี้จะตีแรงขึ้น สี่สิบ หน่วยก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับผมแต่ว่าท่านี้นะฮะมันก็บังคับจี้ต่อสู้อยู่แล้ว หนึ่ง จี้นะฮะทำให้ถ้าเราอยากจะใช้ท่าให้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ต้องเล่นทั้งน้ำและต่อสู้เลยนะครับนั่นทำให้ในวันนี้นะฮะเราจะเอาน้องมาจับคู่กับน้องแมนไทนะฮะเป็นโปเกมอน baby นะฮะมีท่า ramp จี้น้ำให้โปเกมอน basic ของเราบน bench หนึ่งตัวโดยจะมีซุยคุนอีกหนึ่งตัวอยู่ใน deck นะครับซุยคุนก็จะมีหน้าที่เป็นตัวช่วยจั่วนะเราเล่นโปเกมอนถึง สาม ร่างนะฮะการที่จั่วไวเนี่ยก็จะทำให้เราแปลงร่างได้ไวขึ้นนะแล้วก็อีกหนึ่งไม้ตายลับของเรานะฮะน้อง Politoed จะเป็นร่างแปลงอีกหนึ่งสายจากเจ้าเนียโรบองนะครับที่มี ability ก็คือเมื่อเจ้ากบเขียวตัวนี้เนี่ยอยู่บน bench โปเกมอนที่แปลงมาจากตระกูลโพลิเวอร์นะจะตีแรงขึ้น สี่สิบ หน่วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีเจ้ากบเขียว support อยู่ด้านหลังเนี่ยถ้าโจมตีของเนียโรบองนะฮะจะตีได้แรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยก็แทบจะ one hit โปเกมอนได้ทุกตัวเลยนะฮะโดยใน deck นี้นะฮะเราจะใช้แค่จี้ต่อสู้เท่านั้นเนาะเราไม่ติดจี้น้ำเลยนะฮะซึ่งวิธีการเล่นของ deck นะครับให้เริ่มต้นด้วยน้องปลากระเบนนะจะดีที่สุดแล้วก็ ramp จี้น้ำให้น้องโพลีแว็กนะฮะจากนั้นเราก็ติดจี้ต่อสู้ให้โพลีแว็กต่อได้เลยแล้วก็แปลงร่างเป็นเนโรบองนะครับผมจากนั้นเราก็ดูว่าคู่ต่อสู้เป็น deck อะไรเนาะถ้าเกิดว่าเนโรบงของเราไม่สามารถ one hit เขาได้เนี่ยแล้วก็เก็บโพลีแว็กอีกตัวเนี่ยแปลงร่างเป็นเจ้ากบเขียวนะฮะคอย support เพิ่ม damage จากด้านหลังเนาะวิธีการเล่นโดยรวมก็แค่นี้เลยฮะรีบติดจี้น้ำให้เจ้าลูกออสนะครับแล้วก็รีบแปลงร่างเป็นเนโรบงให้ไวที่สุดนะจากนั้นเราก็เอาน้องกบเนี่ยไปซัดหน้าคู่ต่อสู้ได้เลยนะฮะแล้วก็อยากจะโน้ตไว้นะฮะว่าไลร่าสองใบเนี่ยจริงๆถ้าใช้เป็นลีฟเนี่ยจะดีกว่านะฮะแต่ไม่มีอะไรนะฮะแค่อยากใช้เฉยๆเนาะโดยรวม deck นี้ก็ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะฮะถึกแล้วก็ตีแรงนะครับแต่ข้อเสียก็คือพอมันใช้ถึงสองธาตุเนี่ยถ้าน้องปลากระเบนไม่สามารถ ramp ได้ช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะช้าลงเยอะเลยนะครับแต่เรื่องไต่ rank นี่ค่อนข้างจะมันเลยทีเดียวยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับและก่อนที่จะไปชม gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปุ๊บ มาฮะเริ่มคนที่สอง เจอไฟฟ้าอุ้ยน่ากลัว เจอไฟฟ้านี่ ถ้าเป็น ไอ้นกเวนนี่เราจะเล่นยากเลยนะ อ่าฮะเป็นโคโค่ ปอนะฮะ ไรโคอ่ะฮะ Research ต่อ โอ้ย จั่วยับยับ บอต่อ อย่ามีนกเวนก็พอ อ่ะฮะ โอเค ถ้าวางมาอย่างนี้อาจจะไม่มีนกเวนนะฮะ แต่เด็กนี้ผมทำมาแล้วนะ แต่ว่าแค่ไม่ใส่ ทาปูโคโค่เฉยๆ จื๊บ ตุยคุณ อืม ค่อยลงก็ได้ตุยคุณเนี่ย อ่ะ อิจี้ตี้จิตไปก่อนนะฮะ ตอนต่อไปถ้าเราได้ Rare Candy นี่มันจะสวยงามมากเลยนะ Silver น่าจะโดนมาสนะคิดว่า X Speed โอ้ เอาเซราโอล่าขึ้นเนาะ โอ้ ไม่ใช่ ทางนี้เขาน่าจะมีส่งจี้นะฮะ ใช่ใช่ไหม โอ้ ยังไม่มี โอเค ขอแคนดี้ อ่ะ ต้องเป็นพี่แล้วล่ะ วางหนังสือแล้วไปถือแคนดี้ ส่งมาให้ผม จุ๊บ จับ สวยงาม พี่ professor ทำงานได้ดีมาก มาถอยลงมา ตีเจ้าไลโคตัวนี้ อุเข้าไป จังหวะนี้ถ้าเขาไม่มีนกเวนผมน่าจะชนะ แล้วนะ โอเค คอนเซเด้ไปเลย เอ้ย Professor Research เอ็ม วี พี ว่ะ โอเคฮะ เริ่มคนที่สอง วิการได้เริ่มด้วยน้องแมนไทนี่มันดีจริงๆ แต่เราโดน ไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรอะ โดน super effective นะ พลังจิตมันตีเราแรงอะดิ อ่าฮะ เป็นที่แน่นอนนะฮะว่านี่คือเด็กนิมเฟีย แล้วก็เอลฟี่นะฮะ โอ้โห มากันเยอะกันแยะ โอเค เราขอ research ก่อนแล้วกันฮะ จึ๊บ ชาร์ป อ่ะ คิดอะไรไม่ออก แรมไปก่อน อย่าทิ้งมือผมก็พอ ห้ามใบแดง โอเค มือเขาแน่นว่ะ อ่าฮะ อย่าใบแดงผมได้ไหม โอ้โห จั่วยับยับ คุณพี่เขาจั่วยับยับ เหลือหกใบแล้วอะ ผมยังสิบสองอยู่เลย อย่านะ อ่า <coughs> โอเค แล้วไงต่อ โอ้โห จี๊ดเลย เอ้ย ได้อยู่ แกนี่มันใจร้ายจริงๆ แต่ว่านะ แต่ว่านะ ฉันก็มือป๊อกไม่แพ้กัน ไป ตีไอ้แมวเหมียวตัวนี้ นี่แน่ เอ้ย ค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะ นี่ถ้าเราสามารถแปลง เอ่อ น้องกบเขียวของเราได้ก็คือแบบ น่าจะ จี จี เลยเพราะว่า จะตีแรงเฟอร์ โอเค คอนเซเด เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอเคฮะ เริ่มคนแรก ขอน้องปลากระเบนเหมือนเดิม ไม่ได้ แย่แล้ว ไม่ได้น้องปลาจะเบน เอ๊ะ คู่ต่อสู้คนเดิมมะเนี่ย อันนี้ คู่ต่อสู้คนเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย จึ๊บ จับ อ่ะ ขอน้องปลากระเบนไปตัวนี้ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น สวยงาม อ่ะ end turn ไหมฮะ อือฮึ research ยังไงต่อ อืม ผมก็ต้องไล่ล่าเนาะ แล้วก็ต้องลุ้นให้เขาไม่มี ซาบรีน่าหรือว่าไซรัสในมือนะฮะ ซึ่งเอาจริงยากมากเลยนะ เพราะเขาจั่วยับแน่นอน อือฮึ research นะครับ <coughs> วางใจได้ในระดับหนึ่งนะ อ๋อฮะ เอ้ย เคฟไปก็เท่านั้นหรือเปล่า โอเค จึ๊บ ไป <coughs> ไอ้น้อง ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่ จึ๊บ ซุยคูนอีกตัวเหรอ ไม่รู้แปลงร่างไปก่อน มา พี่กบนักสู้ วางไปแล้วก็ อ่า รีเสิร์ชไปก่อนก็ได้ครับ ขอรีเลียขึ้นมือสักใบ เรดการ์ด อืม ยังไม่ใช้ก่อนแล้วกันฮะ ปาตีไปเลย นี่ถ้า turn ต่อไปผมได้น้องกบเขียวมานี่ก็น่าจะ จี จี ละ Research เราใช้ไปสองแล้วเนาะ อ่าฮะ Silver นะฮะ ไอโอโนโดนไป อีวีแบ็ก อ่า ถ้าเขาเล่นอย่างนี้คิดว่าเขาน่าจะไม่มีเคปแล้วนะ โอเค อย่างนี้ก็ จี จี ฮะ แม่ขอกบเขียวสักหน่อยอยากโชว์ความสามารถ ไม่มี ถ้าไม่มีก็ตีไปเลย โอเคไม่ทัน สวยงาม เฮ้ย เอาเรื่องวะ ขอแค่น้องแมงกะพรุนมาแรกๆเนี่ย ชีวิตก็จะดีขึ้นไม่ใช่แมงกะพรุนสิปลากระเบน โอเค เริ่มคนที่สองนะฮะ เริ่มคนที่สองแล้วเริ่มด้วยน้องปลาจะเบนนี่มันดีจริงๆ อุ๊ย <coughs> อีบุยน่ากลัว โอ้เขาไม่ใช้การ์ดเลยเหรอ ไป research ถ้างั้นขอกบใหญ่ เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่กบใหญ่ อันนี้กบเล็ก โอเค แรมไปฮะ ไอ Politoed นี่มันโอเคหนีหนึ่งจี้เนาะ อือฮึ โดนตีเลี้ยว มา อุ๊ย แย่อยู่ จึ๊บ ชาบ โชะ ถือว่าแย่อยู่ อืม แต่ถ้าเขาแปลงตัวนี้ก็ ก็ไม่ติดนะ ชึบ โอ้โห แล้วมันจะ perfect เกินไปหรือเปล่า นี่คือบาปกรรมของคนที่ทิ้งมือคนอื่นนะฮะ มันต้องโดนตี นี่แน่ เอาว่ามีกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะฮะ ผม research ไปแล้วใช่ไหมโอเค เขาต้องติดเคฟนะ อ้าว <laughs> คุณพี่ คุณพี่กลับมายอมแพ้ก่อน โอเค อ่ะ ส่งคุณพี่เขาไปร้องไห้ ต่อนะครับ ไป จี จี โอเค เริ่มคนแรกนะฮะ เจอน้ำ อ่ะ อย่างน้อยๆเรามี ปลาจะเบนนะ อุ้ยสุยคุณ น่าจัวแท้ โอเค ผม research ไปก่อนฮะ ขอ rare candy กับ กับอะไร <laughs> กับอะไรนะ อืม ไม่ค่อยอยากลงหลายตัวเลยว่ะ แล้วก็กลัวโดนใบแดงนะ โอเค ลงไปก็ได้ หืม โอ้โหมีพาวเกียวด้วยว่ะ อ้าวเรื่อง ผมคิดว่าผมต้องลงให้น้องแมนไท ให้น้องแมนไทไปแทง อีกหนึ่งฮิตอะ มิสตี้เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทะลึ่ง โอเค โอ้ อืม ไลล่าดันขึ้นสองมือเลยเว้ยเฮ้ย ผมมาไปก็ได้นะฮะ ขอ Rare Candy ให้พี่ Research เอ๊ะ เราไปช่วยเขาหรือเปล่าเนาะ โอเค ไปแมนไทย number two Rare Candy ยังอีก หืม มือ คุณจะเห็นนะครับว่ามือมันบริกแค่ไหน บ้าไปแล้ว จี้แบบเหลือกินเหลือใช้มากอะตอนเนี้ย โอ้ย อุตส่าห์ อุตส่าห์ใส่ไอโอโน่มา อ่ะ ยังไง จี จี ว่ะ ถ้าอย่างเงี้ย เทิร์นต่อไปต้องจั่ว Rare Candy ให้ได้สองใบอะ มาแค่หนึ่ง มาแค่หนึ่งก็เอาไปก่อนจังหวะนี้ อ๋อ ก็ตายอยู่ดีนี่หว่า เอ๊ะ หรือไม่ เขาตีเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบ โอเค ผมต้องฮีลเนาะ เทิร์นหน้าผมจะชนะนะ ถ้าเกิดว่าผมได้ Rare Candy อีกใบ แต่ค่อนข้างยากเลยอะ โอเค ซาบีน่าก็ จี จี คุณพี่ยังจะยิงอีก โอ้ย ตีมาเลย เออ ค่อนข้างเศร้ามากนะฮะ ตานี้มือบริกมาก โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ deck อ่า Poliwrath นะครับ อ่านว่าอะไรวะ Wrath จุยก็ถือว่าเล่นสนุกดีนะฮะ แต่ว่าก็แอบเล่นยากนิดนึงนะ ตรงที่มันต้องใช้ สอง จี้เนาะถึงจะตีได้แรงสูงสุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ